สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุขคนครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกมื้อนี้กะมากับอ้ายกบคือเก่า เขาก็มาหาต่อกันอีกคือเก่านะครับแก มาจอดปุ๊บกะซองแล้วก็เห็นปั๊บเลยนะครับ <laughs> พูดนะพี่น้อง ต้นมะพร้าวต้นนั้นเด้อความจริงก็เห็นทางไว้แต่เมื่อวานแล้วแหละครับก็มาซ้ำบ่ <laughs> เดี๋ยวบ่รู้ว่าจะไปแบบใดพี่น้องเป็นน้ำฝั่งพุ้นบ่รู้มีทางเข้าบ่เดี๋ยวมุ่นหาทางเข้าไปจนได้แหละครับสิเป็นแบบใดเราไปลุ้นกันทางนี้ทางแรกจัดไป ขอให้คัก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  หลังจากที่สองน้ำเฮาก็เข้ามาเบิ่งก็เห็นแล้วพี่น้อง บ่สูงครับนั่นนะนั่นนะ ปลายนิ้วผมนี่เด้อพี่น้อง อู้หังกำลังงามครับ บ่ใหญ่ปานใด แต่ต้องเรียกว่ากำลังงามเลย นั่นนะ เฮ้ยจัดไปรังแรกมันหมานมื้อนี้ คัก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  ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ต่ออยู่นั่นนะครับ เดี๋ยวจัดการตัดมาก่อน โอ้เริ่มมาแล้ว ไอ้กบอยู่ข้างล่างนะครับ จัดไป
ตัดตรงเดียวล่ะ
ตัดพุ่นนะย้ายมันคาดเลย ค่อยๆตัด เดินเข้าไปดึงกระซ่าก็เลยงานลาง
โยนมีดเลยครับเดี๋ยวจะส่งให้ครับ
มีปลาทิ้งแล้วเด้อ
ฮะ
มีปลาทิ้งแล้วดึงลงข้างล่างนี่นะเอารถลงมาข้างล่างนะให้จับลงไป
อู้มันคือบ่หักวะ คือบ่หัก
บอกไปตัว ดึงจิกลงล่างทีเนี้ย ดึงลงล่างครับข้างล่าง เอามาลงปองมาเลย
ตามมาแล้วพี่น้องส่งให้ไอ้กบก่อน
ปล่อยเลย
กำลังลงครับ โยนเลย
ฮะ
โยนเลย
เอาว่าไปทัว
โอเคถึงพื้นครับ ไปเบิ่งกันเป็นแบบไหน โอเคออกมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็ งามพอสมควรนะครับบ่ใหญ่เป็นในทางนี้นะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับเก็บแต้มแรกแล้วมื้อนี้เดี๋ยวผมจะไปต่อใกล้กบนะครับถ้าบ่พอจังไดก็อาจจะตัดจบแค่นี้นะครับเดี๋ยวไปส่องกันต่อ หวังว่าจะมานอีกพี่น้อง ตอนนี้เรามานำต่อกันอีกเด้อพี่น้องก็ พอตัวอยู่แต่ยังบ่เจอทิศทางที่จะกลับหังนะครับเดี๋ยวลุ้นกันดู ส่องกันอยู่นี่นะครับ แถวป่านี่เลยครับ เดี๋ยวก็บินเข้าบ้านคือเก่าแล้วพี่น้อง จัดไป ในสุดทำมาพออีกหังอีกหนึ่งหังแล้วพี่น้องเด็ด ต่ำๆเลยเนี่ย ครับตั้งโคโม่อยู่นั่นนะ ลายทำถ่ายอยู่นั่นอาจจะบ่เห็นนะพี่น้อง มาพี่น้องเตรียมชุดมาแล้วจัดกันเลยนะครับต่ำๆเลยนะครับ เฮ้ย คัก โอ้โห หายห่วงนะ หายห่วงนะ ตากล้องหน่อยครับเดี๋ยวจัดเนี่ยมา
การด้วยความรวดเร็ว พื้นที่สวยๆ
เรียบร้อยพี่น้อง <laughs> ต้องจัดด้วยความรวดเร็วฝนก็จะตก <sighs> ต่ำๆครับ จัดไป ว้าย ฝนมาแล้ว อาจจะต้องกลับบ้านนะครับก็พอกันใหม่คลิปหน้า หวังว่าจะเป็นที่ถึกใจของพี่น้องครับจึงใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนุ่มบ้านโคกนะครับ ส่วนไอ้กบก็ฝากพรานกบถึง Facebook แดเด้อครับ มื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม กำลังเลาะกลับบ้านแล้วพี่น้องเขาก็ส่องเล่นกันมา พออีกหนึ่งหังแล้วครับ <laughs> มันอึดที่อยู่เลยพี่น้อง โอ้ย นิดไหล เอาครับไอ้
เอาครับให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน